ตัวอย่างถัดมานะครับ จงเขียนรูปคลี่ของเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ เขาก็ให้รูปเรามานะครับ รูปนี้นะครับ หลายคนมองแล้วบอกว่ามันเป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝาที่ปิดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยฝาทางด้านบนนะครับ เห็นไหมกับทางด้านล่างไม่เท่ากัน ข้างล่างมันเป็นยังไงนักเรียน ข้างล่างมันใหญ่ ข้างบนมันเล็กนะครับ จริงๆแล้วนะครับ รูปนี้มันคล้ายกับเป็นรูปพีระมิดนะครับ แต่ว่ายอดเนี่ยมันถูกตัดทิ้งไป ถูกไหมก็เลยออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค เรามาเขียนรูปคลี่กัน ครูจะเริ่มต้นนะครับ จากสี่เหลี่ยมที่เป็นฐานตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ครูวาดสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วย โอเค ได้เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือบริเวณที่เป็นฐานนะครับ ถัดมานะครับ ครูจะเปิดทางด้านหน้าเนี่ยออกมานะครับ จะเปิดตรงนี้ออกมา รูปตรงนี้นะครับ นักเรียนสังเกตมันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แต่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ โอเค เราเปิดออกมานะครับ สร้างสี่เหลี่ยมคางหมูขึ้นมานะครับ โอเค ตรงนี้นะ อ่ะ ฝั่งซ้ายนะครับ พื้นผิวทางด้านซ้ายเนี่ย เราก็เปิดออกมานะครับ เปิดออกมาเหมือนกัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู โอเค นะครับ ฝั่งขวาเราก็เปิดออกมาอีกเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนกัน ไม่มีจุดนะครับ เราอาจจะวาดไม่ค่อยตรงนักนะครับ นี่ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะ เราเปิดออกเหมือนกันใช่ไหม เปิดออกเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ได้เป็นแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ยังเหลือนะครับ ฝาปิดทางด้านบนอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ นักเรียนจะเอาไปติดตรงโซนไหนก็ได้นะครับ จะเอาไปติดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ครูขอเอามาติดทางด้านล่างละกันนะครับ ตรงนี้นะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม โอเค เราก็จะได้ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ตรงฐานนะครับ มีสีแรงเงานิดนึง เดี๋ยวเราแรงเงาด้วย เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้คือบริเวณที่เป็นฐานนะครับ ของพีระมิดยอดตัด